สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็มาพบในแนวทางลาวพัฒนาสูตร 3 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะ พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดแนวทางต่อไปนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆได้มีแนวทางนะคะ เราไปรับชมนะคะ รับชมของวันที่ 11 นะคะ เดี๋ยวจะยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องจ๋า เดือน 3 นะคะ ปี 64 นะคะ พี่น้องจ๋า อย่าไปโฟกัสที่ตัวเลขตัวหนังสือนะคะ เราโฟกัสที่ตัวเลขกันเนาะ ก็ในแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 3 นะคะ พี่น้อง สูตร 3 นะคะ เดี๋ยวตัวเด่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้อง มาแล้วจ้า ลืมไม้บรรทัดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เดี๋ยวเพียรจะใส่ตัวเด่นไว้ให้นะคะ พี่น้องก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ เด่น 6 นะคะ รอง 1 นะคะ 7 3 4 8 นะคะ พี่น้อง สูตรนี้จะลองจับ 3 ตัวให้นะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เรามาจับกันเลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องจ๋า 6 1 7 1 7 3 3 4 8 6 7 3 7 4 8 634 613 138 738เอาอย่าง738ยังเนาะ738 134ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวจะให้ตัวเด่นไปนะคะ พี่น้องจ๋าสูตร3 3ตัวนะคะ เพียรให้เด่นไปนะคะ ตัวที่เพียรชอบเนาะ617นะคะ พี่น้อง173นะคะ เป็นครั้งแรกที่เจาะ3ตัวนะคะในลาวพัฒนานะคะ เป็นครั้งแรกเนาะ ก็พี่น้องก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้637นะคะ613นะคะ พี่น้อง734นะคะ พี่น้องก็ถูกตาต้องใจตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องนะคะ ทุกๆการติดตามรับชมนะคะ โชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า